ดูจังหวะภาพช้าครับ มันใส่กันปลายเท้าครับโดนพาดกระทิบต้นคอ ทำท่าจะบวก
หลอกเขาเริ่มมีลูกหลอกต่อยหมัดแล้วมาเตะ
มีขยับ
บนเวทีหลอกกันได้นะแต่ด้านล่างอย่าหลอกนะหลอก
โอ้ ลงเวทีแล้วอย่าหลอก
อย่าหลอกไม่ดีบอกไม่ดี
มาผมดูท่านนายกทวีผูกโพนายกประสงค์เอ็มวง
ยางทำท่าจะแฟบยางทำท่าจะแฟบ
สองอบตบอกว่าโอ้ยมันมาก
ท่านบอกโอ้ท่านบอกว่าตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากเลย
อยากจะเอาคู่นี้ไปต่อยที่สิงห์บุรีเลยนะเนี่ย
14โอ้14มันกว่านี้14 มันกว่านี้มันกว่านี้อีกมันกว่านี้อีกนะครับ
โอ้มันกว่านี้ โอ้โหพี่น้องชาวสิงห์บุรีเจอกันครับ14 มีนาคมครับที่พรหมบุรีรัชดาภิเษกครับ
อ้าวว่ากันต่อครับเกมในยกที่4จะออกมาแบบไหนรูปไหนยังไงยังไงคู่ดูเดือดต้องพิจารณาแล้วนะอาจารย์นะโอ้โหมันไม่มีที่ว่างสำหรับมวยคู่นี้เลยไม่มีว่างให้ได้หายใจนะใส่กันทุกรูปแบบเลย เดินต้องขยับเดินละสายันน้อยมารอมันนิ่งไม่ได้ละทีมงานสั่งต่อยหมัดอย่างเดียวนั่นคือพรบางว่าเน้นที่หมัดหมัดขวา เจอแข้งซ้ายหมัดขวาสวนแข้งซ้ายคอยสาดไปเลยครับฉลามเพชรยังไม่ปิดกล่องนะยังไม่ปิดเกมนะซ้ายแทงแข้งขวาสาดไม่มันมาสารพัดอาวุธนะนี่แหละมวยมันจะดังคนมันกำลังจะรวยก็อย่างนี้แหละ ช่วงดวงดีดวงดีได้ฉีดยา130,000นี่ถือว่าดวงดีมาก
เอา
ดูไม่ต้องห่วงอะไรแล้วทางด้านสายันน้อยเน้นหมัดอย่างเดียวโอ้โหแต่ว่ารับเยอะเหลือเกินนะยกที่3นี่หมัดเท้าเข่าศอกรับไว้เจอหมัดเจอหมัดเจอหมัดมีปัญหามีปัญหาอ้าวแทงจับเข็มเล่นแล้วแทงด้วยขาโอ้โห
เอา
สะอึกสะอื้นยุบมายุบโอ้เตะบนเตะสูง มาแต่ว่าใจเหลือลายเหลือเกินแล้วครับทางด้านอ้าวหมัดขวาต่อยมาทันทีละหวาดเสียวตื่นเต้น เตะบนโอ้
โอ้ยโดนเตะก้านคอ
ย ก้านคอสิครับเด็ดขาดดี
โดนก้านคอ
อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ต้องนับ
โอ้โห ก้านคอก้านคอ
ก้านคอสิครับเด็ดขาดดี
โอ้โหโดนเตะก้านคอเลยฮะ
ขวาตายซ้ายตกสลบทันทีเปี้ยงเลยเต็มตีนนะเต็มเลยนะดูเดี๋ยวดูครับภาพช้า
โอ้ ดูภาพช้า ดูภาพช้าดูภาพช้า เขี่ยล่าง
แทงก่อนแทงก่อนแล้วก็พับหลอกออก ปั๊ม
โอ้โห
เต็มเลยครับกกหูก้านคอ
โอ้โห
หลับ ไม่ต้องนับ สลบไทย นี่แหละครับ มวยจะดังคนจะรวยมันอย่างนี้แหละนะมวยที่ได้ฉีดยา130,000วันนี้ไม่ต้องฉีดไม่ต้องรอระยาไม่ต้องรอก็เป็นฝ่ายชนะทีเคโอไปในยกที่4นะครับ
เอาละครับกลับมาที่เวทีมวยกรุงเทพมีข่าวดีอะไรว่าไป
คนจะรวยคนจะรวย
ใครครับ
ครั้งที่แล้วได้ยา130,000จากโกน้อยแต่ครั้งนี้ได้รับแอนตาซินแจก
แล้วครั้งนี้
10,000 บาทก้านคอ
รางวัลเตะก้านคอ
นั่นคือฉลามเพชรรับ
ฉลามเพชร
10,000 บาทเดี๋ยวมีการมอบกันเดี๋ยวคุณจะอิ่ม
เป็น รางวัลศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับ
ฮะคุณจะอิ่ม
แอนตาซิน
เป็นผู้มอบนะครับคุณจะอิ่ม
ตัวแทนจากแอนตาซินก็คือคุณเจอิ่มจันใบเล็ก
ครับ
นะฮะมีรางวัลพิเศษ 10,000 บาทครับเตะก้านคอ นะวันนี้ฉลามเพชรรับไป
ห้ามไม่อยู่ห้ามไม่อยู่คนจะดังแล้วกำลังจะรวย
โอ้โห โอ้โห
คือฉลามเพชรเอาทีนี้มาดูมวยคู่เอกมาดูมวยคู่เอก
คราวที่แล้ว วันนี้คู่เอกของรายการครับฝ่ายแดงคือตี US กรัชดาครับน้ำหนักชั่งได้108 ปอนด์ชื่อจริงว่ากิติพรหมเลิศอายุ 21 ปีครับจากสกลนคร สูง 150 เซนติเมตรครับเป็นมวยประเภทฝีมือชกมา 71 ครั้งชนะ 54 ครั้งสุดท้ายชนะคะแนนสอนศึกน้อยที่เวทีมวยกรุงเทพน้ำเงินคือประกายทองศิษย์น้อยครับ108 ปอนด์เท่ากันชื่อจริงพิญญาธารยานอายุ 16 ปีจากกรุงเทพมหานครนะครับสูง 167 เซนติเมตรเป็นประเภทไฟเตอร์ครับ ชกมา 60 ครั้งครับชนะ 50 ครั้งครั้งสุดท้ายชนะคะแนนยอดธงชัยที่เวทีมวยกรุงเทพก็ต้องขอขอบคุณแอนตาซินครับมอบรางวัลเตะก้านคอ 10,000 บาท ให้กับฉลามเพชรศิษย์เจ้าพ่อ
มาดูคู่สดชนะทั้งคู่
ครับผม
นี่ฝ่ายแดงต้องบอกเป็นรุ่นพี่นะ น่ะมันไฟเตอร์จริงหรือเปล่าอาจารย์น้ำเงินเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ฝีมือนะ
ใช่ใช่
ตั้งรับฝีมือลีลาสวยงามช่วงชกได้เปรียบ
ครับ
ถือว่าวันนี้มาเจอกับรุ่นพี่อย่างไอ้เจ้าตีอเมริกา
อ่า
ตี US นี่ล่าสุดก็มาเบียดกันมากับสอนศึกน้อยเลย
ครับ
แล้วก็มาได้ปลายนายกห้าก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ
ตียูเอสนี่เขาร้ายกาจมาก
อ๋อไอ้ตัวนี้ตีอเมริกา
ร้ายกาจ เขาเรียกว่าไอ้ตีจะทำชาวบ้านเดือดร้อนหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวก็ดูสิจะทำให้เดือดร้อนหรือไม่นะครับ ตี US
<laughs> ตียูเอสนี่คุณรังสรรค์นะยังดูแลเรียกว่าดูแลอยู่ตลอดเวลาวันนี้
วันนี้เขาต่อให้ปอนด์หนึ่งนะ
ต่อ1 ปอนด์
ถือว่า
เอาเขาฝีมือเขาร้ายกาจเนี่ยเขาเก๋าอ่ะ
เชิงดีฝีมือดีผ่านมวยได้เปรียบ
เขาเก๋า เก๋ากว่า
ประกายทอง ไอ้พวกทองทองเงินเงินมันดีนะวันนี้
นะ
ไอ้เพชรเงินทองก็รับไปแล้ว
รับไปแล้ว
วันนี้มาดูประกายทองบ้าง
ครับ
อาจจะ
ฉลามเพชรก็รับไปอีก10,000 บาท
เพชรก็ดีไปละ เพชรก็ดีไปละ
ฉลามเพชรรับไปอีก10,000 บาทจากแอนตาซินรางวัลเตะก้านคอ
ฉัตรเพชรก็ชนะไปแล้ว
วันนี้ไม่มีแผลแตกเลยนะคุณชันชัย แอนตาซินบอกว่าแตก
ไม่เป็นไรไม่มีแผลแตกแต่ก็แจกก้านคอ 10,000 แอนตาซินแจก
อ๋อ นักมวยแตกนี่แอนตาซินแจก
เข็มละ500
ถ้าคนภาคแตกล่ะ
ฮะ
คนภาคแตกอ่ะ
คนภาคจะแตกก็แตกที่บ้านนะ <laughs> ไม่ที่เวทีคงไม่แตก
<laughs> แอนตาซินบอกไม่แจกไม่แจก <laughs> ตอนครับมาน้ำเงินรูปร่างดีแล้วกันครับ
เอายังไงก็ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อนะ ท่านทวีปผูกโพ
ครับ
ท่านประสงค์เอมวงนี่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโรงช้าง
ครับ ครับ
วันนี้มาที่เวทีกรุงเทพ
ครับ
บอกสนุกสนานเหลือเกินกับมวยแบบนี้
เมื่อกี้นี้ให้รางวัลฉลามเพชรไปเลย
ไปแล้วมอบไปแล้ว
ฉลามเพชรไป1 นิ้วโป้ง นะ
แต่ว่าเขาบอกว่า วันที่14ที่วันที่14เชิญชวนพี่น้องแถบใกล้เคียงนะ
มีใครชกบ้าง
ที่อำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี ไปหลายเพชรเลยมีทั้งเพชรเอกศิษย์เจ้าพ่อไปเจอกับฤทธิ์จากแก้วสำริด
โอ้โห
เพชรโทศิษย์เจ้าพ่อไปเจอกับเพชรทวีสกิติชัย
โอ้
เพชรวิหารไปเจอกับอาจารย์บัญชาโอ้โหไปหลายเพชรเลยนะที่
พร พงละพีสีเลิกไปหรือเปล่า
เอาไปร่วมด้วยไปร่วมด้วย
ไป พงละพีไปด้วย
แต่ว่าตอนนี้บนเวทีครับคู่แรกไอ้คู่เอกยกแรก
กรรมการบุญช่วยเป็นผู้ชี้ขาดบนเวที
ชื่อเขานะ
ค่ะ
แต่ไปช่วยฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ได้ถ้าช่วยแล้วเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเลยนะ ตัวเล็กกว่าหน่อยนะครับฝ่ายแดง
แต่ฝีมือร้ายกาจครับ
TUS
ฝีมือร้ายกาจ
ขยับใกล้ๆน้ำเงินนี่ตั้งรับเชิงชกสูงนะเป็นมวยที่ชกยาก
วันนี้มีคณะนักศึกษาแลกเปลี่ยนคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเป็นหลักสูตรนานาชาติโอ้เดินทางมาเยอะแล้ว
โอ้
นักศึกษานานาชาติของธรรมศาสตร์ตื่นเต้นมากเลย โอ้โหถ่ายรูปกับฉลามเพชรตอนนี้ยังไม่เลิกถ่ายรูปเลย เขาชื่นชมมาก
คือวันนี้ หมดยกแรกครับหมดยกแรก
เร็กโทนาฟทวินสเปเชียล และ13เหรียญพระราม9จากสนามบินสุวรรณภูมิแป๊บเดียวครับมาลุ้นยกที่2กันต่อคุณชาญชัย
อ้าวมวยคู่เอกยกสองนะครับ แหมดูชื่อแล้วมันก็น่านะตี US แต่ไปดูทรงมวยยืนมวยแล้วก็ไม่น่าเลยนะรูปร่างโอ้โหโครงสร้างมันน่ารักเหลือเกินวันนี้ได้น้ำหนักปอนด์หนึ่ง
ครับ
รูปร่างได้เปรียบนะครับตั้งรับคอยรอแข้งซ้ายคอยสาดนั่นก็คือฝ่ายประกายทองศิษย์น้อย เฮ้มันก็อย่างหนึ่งนะวันนี้นะมันก็จะเกี่ยวอาถรรพ์ด้วยนะ
เหรอ
พวกเพชรเพชรทองทองเงินเงินนี่ชนะหมดนะ ฉัตรเพชรก็ชนะ
ครับผม
ฉลามเพชรก็ชนะ
ครับ
เพชรเงินทองก็ชนะ
ครับ
ทีนี้มาถึงทองบ้าง
ประกายทอง
ประกายทองจะชนะหรือไม่ท่านผู้ชมติดตามนะครับติดตามนี่เป็นยกที่สอง
เจ้าตีจะเป็นผู้ให้คำตอบ
ตีจะทำชาวบ้านเดือดร้อนหรือไม่นะครับดูแข้งขวาสาด เดินเลย ใช้ความเล็กเดินเข้าหยาไม่ใช่ใช้ความใหญ่นะ เดินมาล็อกในล็อกในประกายทองมาไล่แขน ปั้มปั้มล็อกลัดฟัดกันยังแกร่งทั้งคู่นะครับ ขยับฝีมือทั้งคู่นะเหลี่ยมเชิงนี่ใกล้เคียงกันทุกอย่างมวยคู่นี้ เป็นการชิงเหลี่ยมชิงจังหวะชิงไหวพริบกันนะ ตัวเล็กหน่อย ขยับออกหมัดออกแข้งถีบทำลายจังหวะ ประกายทองน้ำเงิน
แม่อาวุธหนักหน่วง
ตียูเอสฝ่ายแดง โยกไปขวาทั้งคู่แข้งขวาเตะเตะแล้วต่อยเกี่ยวขาเกี่ยวแล้วยกเสียหลัก
อุ้ย
ยัง ล้มอย่างนี้ยังไม่เป็นช่วงวินาทีสำคัญ
ครับ
แต่ถ้าว่าเป็นช่วงวินาทีสำคัญกำลังชิงหาผู้ชนะแล้วก็ล้มนะเสียหายทันที
ครับ
อย่างนี้ถือว่ายังไม่เสียหาย แข้งขวาคอยสาดไปด้วยครับทางด้านประกายทองตั้งรับสายตาคอยดู ลีลาดีนะครับลีลาดี ตีขยับเดินขู่ไปเรื่อย แข้งขวาสาดหลอกหมัดแล้วออกแข้ง จับเค้นเน้นมาเน้นมา ไม่ได้ไม่ได้ความเล็กเป็นอุปสรรค อย่ายุบนะ อย่าหยุดนะ นั่นใส่เกียร์ถอยหลัง สายตาคอยดู แข้งซ้ายหน้าคอยทำงาน TUS ก็ขยับเดินคู โยกไป ไล่เข้ามาต้อนเข้ามาเข้าหาเชือก แข้งขวาเตะโต้คืน ตัวใหญ่ตัวเล็กตัวเล็กจะเป็นปัญหาหรือเปล่านะมวยเชือกนี้แข้งขวาเตะติดบัง TUS ฝ่ายแดงโยกโยกแล้วออกแข้งติดบัง ต้องโต้ต้องตอบถึงจะได้คะแนนเอาแข้งขวาสาดถีบทำลายจังหวะว่าไปเลยครับนี่เป็นยกที่สองนี่แข้งขวามาจับโยนเตะสวยงามครับแต่ละแข้งของทางด้านตียูเอส
มาดูอาวุธทันกันครับ เดินเข้ามาเจออาวุธยาวของประกายทอง
นี่เขาเรียกว่ามวยเล็กที่มีระดับอีกคู่หนึ่งนะ
มีระดับฮะ
ต่อยในรายการวันทรงชัยเงินล้านตลอดทั้งคู่
ครับ
แล้วก็ฟอร์มช่วงหลังก็ชนะมาด้วยกันทั้งคู่ ตียูเอสชนะสอนศึกน้อย ประกายทองชนะยอดธงชัย ดู นี่เป็นอีกชุดหนึ่งในสายวันทรงชัยที่น่ารักน่าจับตาติดตามนะหมดยกที่สอง
ใบเล็กจาก
เดี๋ยว
ทิฟฟี่แอนตาซิน
วันนี้มอบว่าเดี๋ยวมอบ
วันนี้
10,000 แอนตาซินก้านคอ
10,000 บาท 10,000 บาทนะรางวัลเตะก้านคอมาวันนี้ฉลามเพชร
มอบฉลามเพชร
โชคดีแล้วกันนะรับพิเศษนะครับ
เอา
เราต้องขอบคุณครับทาทาซินอนซุปเปอร์ CNG ยาน้ำอันซินตราแปลงสุฟันคู่บรายวูดบาบรับฟอสซี่บรายวูดยาผงยาแผ่นเสือ11ตัวยาดมตราโบยเซียนพิมเสนน้ำตราโบยเซียนยาระบายส้มแขกตราใบแก้วของในห้างประสิทธิ์อัครประชาครับ
ยกสาม ยังเป็นฝ่ายขยับเดินเข้าหาเช่นเคยครับทางด้านตียูเอสแข้งขวาเตะแข้งซ้ายเตะว่าไปเรื่อยครับ เขาเรียกว่าเตะแบบสลับแข้ง โยกขยับออกไม่ออกออกด้วยแข้งขวาติดบังมีหมัดขวามาเสริมเข้าในค้ำยันแทงไปเรื่อยครับแทงกันแทงแล้วคา โอ้ความใหญ่จะเป็นอุปสรรคตะมังมาถึงตรงนี้ แต่ว่าจะท้อไม่ได้นะครับตียูเอส โยกไปขยับหมัดซ้ายหมัดขวาจั่วลมแล้วตามด้วยแข้งเกี่ยวขาเสียหลักเสียหลัก ล้มตึง ล้มลุกไว เป็นปัญหาหรือไม่ยังไม่เป็นปัญหาครับยังเป็นฝ่ายเปิดเกมเดิน ออกแข้งขวา มารูปร่างวันนี้ มันน่ารักเหลือเกินประกายทอง ขยับไปโยกไป ล็อกไปไล่แขนไล่ไปเรื่อยเด้งด้วยเข่าซ้ายครับตียูเอส
เดินตลอด
ยังไม่มีการปิดเกมนะ
ไม่มีฮะ
ถีบทำลายจังหวะมันเดินด้วยความมั่นใจจริงๆครับตียูเอสรับแข้งโต้ด้วยแข้งขวา ให้อะไรให้ตอบขยับเข้ามาเดินแทงซ้ายแล้วโต้ด้วยเข่า ป้ามรัดฟัดไปว่าไปเรื่อยกรรมการบุญช่วย กั้นแล้วบอกว่าแยกมาสู้กันในกลางเวที นี่เป็นยกที่3แข้งขวาเตะติดแขนติดบังแทงด้วยซ้าย น้ำเงินประกายทองพลิกหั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 กลงไปล่างเอาความใหญ่ให้ได้เปรียบตรงนั้นเอาว่ายังไงตียูเอสเดินต่อเดินต่อถีบทำลายจังหวะขยับหลอกออกแข้งติดบังแล้วมันยกซ้ายแล้วแทงโต้เข่าไล่แขนไล่แขนพลิกเหลี่ยมแทง ล็อกตีด้วยเข่าซ้าย ล็อกมาลัดมาลัดมาใหญ่ลัดเล็กลัดใหญ่ ดึงแล้วดึงไม่ไปเพราะมันใหญ่
โอ้โห เหนื่อยใจแทนครับ จับครับ ตัดล่างแล้วเดินตามเสียบเข่าตาม เด้งเข่าซ้ายดึงมาดึงแล้วมัน ไม่ตามมาเลยคุณนาย
ตัวเล็กดึงตัวใหญ่
มันใหญ่เหลือเกิน
ก็อาจจะลำบากหน่อย ยังต้องเปิดเกมจับยกแล้วเกี่ยวขาลงไป จับแล้วเทจับแล้วเท จะท้อไม่ได้นะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแต่ว่าวันนี้ตียูเอสจะสำเร็จหรือเปล่าเสริมด้วยหมัดล็อกลัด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 แล้วเด้งด้วยเข่าซ้าย ไม่แต่มันตีแล้วมันตั้งกำแพงคานี่สิ สร้างความระมักใจให้กับตียูเอส ตัวเล็กเดินหาตัวใหญ่ตัวใหญ่ตั้งรับมีหมัดแล้วแทงด้วยซ้ายจับออกมาออกมาสวนด้วยเข่าล็อกปีกล็อก ลัดแล้วเด้งด้วยเข่าซ้ายเด้งด้วยเข่าขวาหมดยกหมดยกสาม
คอน็อกคู่ต่อสู้ครับขอบคุณแอนตาซินครับ
รับไป 10,000 จากแอนตาซินนะครับฉลามเพชร ก้านคอสิครับเด็ดขาดดีใครทำได้ก็รับ 10,000 จากแอนตาซินนะครับอย่างเช่นฉลามเพชรรับไปเป็นต้นนะครับ เอาลุ้นเกมกันต่อในยกที่4ของคู่นำรายการในวันนี้นะครับ
ครับ
ฝ่ายแดง ตียูเอสฝ่ายน้ำเงินประกายทองศิษย์น้อยแต่มันไม่น้อยนะ มันไม่น้อยมันใหญ่ มันใหญ่
วันนี้ต้องขอบคุณฮีโร่ไมซินฟาร์มาจำกัดนะครับยาแก้ไออาปาเช่โสมตังกวยจับตราแบงสุพรรณกู้เย็นเทรกโซนาฟทวินสเปเชียล13 เหรียญมิซูบิชิแทรคเตอร์แล้วก็ขอบคุณแอนตาซินทิฟฟี่ยาดมท่านเจ้าคุณ
มันใหญ่แล้วมันถอยแล้วมันตั้งรับด้วยสินะแล้วแข้งขวาคอยสาดอยู่เรื่อย ตัวเล็กเปิดเกมล็อกใน ล็อกแล้วลัดฟัดไปเรื่อยต้องพยายามครับตียูเอส เอาล็อกแล้วหมุนเสียงเฮทำท่าจะมีนะทำท่าจะหาแล้วนะ
เหรอ
เอาว่าไปด้วยครับ พลิกเหลี่ยมเทแทงด้วยขวา อะไรก็ช่างทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่เสียงเชียร์
ครับ
กองเชียร์กระแสตรงนี้แหละเป็นสิ่งบอกเหตุให้กรรมการให้คะแนนและตัดสิน
เอา
อ้าวพลิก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 ความใหญ่พลิกพลิกแล้วหักเอา ตี๋ยูเอสลงไปอยู่ล่างเดินไว ดักแทงไปเรื่อยดักแทงไปเรื่อยครับประกายทองศิษย์น้อย มวยฝีมือ ติดในปั้มในเน้นด้วยเข่าขวาไล่แขนไล่แขนแล้วตีไม่ตีตีไม่ตีกรรมการบอกไม่ตีต้องแยกว่ากันใหม่กลางเวทีขยับเปิดเกมเดิน ยับไปเรื่อยแข้งขวาสาดหมัดขวาหมัดขวาลำตัว แทงด้วยซ้ายแล้วคา แม่ มาถึงตรงนี้นี่ มันทำท่าจะวิ่งออกนอกเกมนะ TUS เพราะว่าตั้งรับรอและความใหญ่เป็นอุปสรรค
ครับ
ได้น้ำหนัก1 ปอนด์นะ
เดินลุกไล่เร็วขึ้นครับ
ต้องไวสิต้องเร็วช้าไม่ได้ หลงเหลี่ยมหลงทางหลงเธอไปหมดแล้วตอนนี้ เอาซ้ายเด้งตี กำลังก็ค่อยๆหดหายไปเรื่อยนะ
ครับ
สถานการณ์เหตุการณ์ภายในเวทีก็เริ่มจะสง
ครับ
บ
วันนี้รางวัลดุเดือดจากลูกชิ้นโกฮับเมืองทองตัดสินออกมาแล้วครับคุณชาญชัย
ได้แก่คู่ของ
ได้แก่คู่ของฉลามเพชรศิษย์เจ้าพ่อกับสายันน้อยอคีรีรัฐพิสาร
โอ้ รู้สึก มันรับหลายช่วงเหลือเกินนะ
นะฉลามเพชรก็รับดุเดือด
ฉลามเพชร
2,000 บาทสายันน้อย 1,000 บาท
เนี่ยมวยอย่างนี้เขาเรียกมวยมีดวงต้องจับตาติดตามมันต่อไปฉลามเพชร
ครับ
ตอนนี้มาเข้าสู่ช่วงท้ายปลายยกสี่ หลงทางไปเลย ทีมงานสั่งบอกว่าเหลืออย่างเดียวหมัดเท่านั้นอย่าไปเตะอย่าไปต่อยแล้วอย่าไปเตะอย่าไปเข่า
ครับ
ต่อยหมัดอย่างเดียว
ครับ
นี่แหละมวยที่บางครั้งถูกคู่ต่อสู้นำไปเยอะๆนี่สิ่งที่ช่วยได้คือกำปั้นไม่มีรูเท่านั้นที่จะช่วย พยายามงัดหมัดแข้งขวาเตะเตะแล้วกันเตะแล้วคาแม่อย่างนี้ เหนื่อยออกนอกเกมไปอย่างนี้เหนื่อย ยังไงก็วันที่14นะครับ ไปพบกับศึกวันทรงชัยสัญจรต้านยาเสพติด ที่เวทีมวยชั่วคราวหน้าโรงเรียนพรหมบุรี รัชดาภิเษกอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี14นะครับพบกับ NBT ถ่ายทอดคู่มวยมันๆนะครับเพชรโทกับเพชรทวี ครับเป็นลูกชิ้นที่อร่อยอร่อยครับโกฮับ มอบดูเดือดนะครับ3 นาทีสุดท้ายก็ต้องดูว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับมวยคู่นี้หรือไม่นะครับ โดยเฉพาะเกมของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่มาได้รูปร่างได้ช่วงได้ใหญ่ แล้วต่อยตั้งรับด้วยเลยทำให้ทางด้านไอ้เจ้าตีนี่หนักใจเลย ไม่ไปละอเมริกาอยู่ตีเมืองไทยดีกว่า มีหมัดอย่างเดียวแล้วที่จะมาช่วยเท่านั้น ตั้งรับคอยรอ จริงๆแล้วมวยในยุคนี้เนี่ยค่านิยมของแฟนมวยจะนิยมมวยที่บุกบู เปิดเกมตลอดถ้าตั้งรับอยู่กับเชือกคอยรอคอยโต้นี่ไม่สนใจแฟนมวยไม่สนใจ นะครับ ไปเรื่อยล่อหลอกออกแข้งออกข้างไปเรื่อยครับทางด้านประกายทองศิษย์น้อย
ครับ เขาเรียกว่า
คือมวยเนี่ยค่านิยมแฟนมวยต่อยแล้วบางทีบางครั้งเนี่ย ได้ชัยก็จริงแต่มันไม่ประทับใจแฟนมวย
มัน
ต้องมีสู้บ้างเดินบ้างลุยบ้าง
อย่างเมื่อครู่ดูเดือดเนี่ย สายันน้อยวันนี้แพ้หลายคนบอกว่ายังประทับใจอยู่
นั่น มีลุกมีรับผัดกันว่าไปเรื่อย
ตอนที่ฉลามเพชรเกือบแย่ก็มีใช่ไหมโดนหมัดทำท่า
ฮะ เมาสั่น เมาเป็นยุงเมายาก็หลายครั้งเหมือนกันนะ
ทำท่า ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ก็เลยทำให้คู่นั้นตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ได้รับดูเดือดไป
ครับ
แต่คู่นี้ก็เนี่ยอาศัยแบบว่าเขาเรียกว่าตีหัวเข้าบ้าน <laughs> ประกายทอง ซ้ายคอยยับใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์ก็เลยสร้างความหนักใจให้กับตียูเอส แม่วันที่ต่อยกับสอนศึกน้อยแม้โอ้โหบทเบียดกันสนุกสนานเหลือเกิน
ครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องแฟนมวยทางด้านสากลนะครับวันศุกร์ที่6มีนาคมนี้ติดตามศึกวันทรงชัย มหกรรมมวยสากลโลกนะครับศุกร์ที่6มีนาคม เวทีมวยชั่วคราวศาลากลางอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านรัฐมนตรีชาญชัยชัยรุ่งเรืองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมจะเป็นประธานจัดการแข่งขันไปดูไทยต่อศิลาชัยป้องกันแชมป์ WBO Oriental รุ่นไลท์เวทกับเอ็ดดี้โคมาโร แล้วก็ดูสิงห์ทองสอสิงห์อยู่วันชนะสิทธินิวัฒน์ไปดูมวยสากลหญิงนะครับธีรพรเจอกับคมไผ่แล้วก็สายน้ำดอยเจอกับแพรวาครับ
เอาเข้าสู่ช่วงสุดท้าย ต้องเปิดเกมบ้างนะบางครั้งจะต่อยแล้วให้ประทับใจแฟนมวยเนี่ยนะถึงแม้จะทำคะแนนนำบางครั้งเนี่ยอะไรทุกอย่างเหนือไม่ใช่ว่าตั้งรับอย่างเดียวไม่ได้นะมวยค่านิยมของแฟนมวยยุคนี้มันเป็นอย่างนั้นชอบมวยบู๊บุกนะ ถ้าตั้งรับหลังไอ้เชือกบาดอย่างเดียวนี่ค่านิยมนี่แฟนมวยไม่ค่อยเอาไม่ค่อยสนใจ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายละก็คงไม่มีปัญหานะ
ครับ
เกมของมวยคู่นี้นะครับ และยังไงก็อย่าลืมว่าวันที่ 14 พบกับความสนุกของรายการมวยนัดวันทรงชัยสัญจรนะครับ ที่โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
ครับ
งานนี้ก็มีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อนายทวีผูก โพและท่านประสงค์เอมวงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโรงช้าง
ครับ ครับ
วันนี้ก็มาที่เวทีมวยกรุงเทพนะครับ ติดตามกันนะครับวันที่ 14 พบกับวันทรงชัยสัญจรเพชรโทกับเพชรทวีเป็นคู่นำรายการเพชรเอกกับฤทธิ์จักรเป็นคู่รองและมีรุ่งฤทธิ์เปิดหัวกับตะวันฉาย
กรรมการบุญช่วยครับ หันไปทางด้านมุมน้ำเงินครับประกายทองศิษย์น้อยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนน เราไปพักสักครู่ครับ